ค่ำวานนี้ทูกลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาศิริวัฒนาพนวดีสเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศแห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดงกรุงเทพมหานครส่งรูปบันทึกเทปรายการท no. ูบีนัมเบอร์วันวาช่วงทอล์ก o ู h e ดอ i n c ริ s เซส่งตอบจดหมายสมาชิกท no. ูบีนัมเบอรวันที่เขียนไปขอพระราชทานคําแนะนําในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่าง ทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมโดยมีนายธนไไยยเอื้ออมอรัตน์นายพงศพักอุดมโพธและนางสาวอ,อนนลินลีลาบุระธนกูลเป็นผู้ดำเนินรายการสำหรับรายการชูบีนัมวันวารไรตี้เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสถานีวิทยุโทระทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการทูบีนะเวันกับสมาชิกนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลายยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทระทัศน์แห่งประเทศไทย NBT2 HD <S <S ทุกวันเสาร์เวลา20นาิก30นาทีถึง21นาิก30นาที